อัปเดตนะครับเรื่องราวของโอมารีฟอร์สันนะครับ โอมารีฟอร์สันนะครับกองกลางตัวเก่งนะครับแล้วก็เป็นนักเตะสารพัดประโยชน์นะครับได้ต่อสัญญาฉบับใหม่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดระยะยาวจริง แต่อย่างไรก็ตามการต่อสัญญาระยะยาวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไว้ ไม่สามารถการันตีนะครับการเป็นผู้เล่นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในอนาคตได้ เพราะว่าโอมารีฟอร์สันนะครับอาจจะต้องถูกขายออกไปในราคาที่เหมาะสมนะครับขึ้นอยู่กับสโมสรอื่นจะยื่นข้อเสนอนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับโอมารีฟอร์สันนะครับจะต้องอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อไปตามสัญญานะครับและที่สำคัญก็คือโอกาสในการขึ้นชุดใหญ่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังไม่แน่ชัดนะครับ ท่านสามารถฟังข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดฉบับเต็มนะครับในลิงก์ข้างล่างสามารถคลิกลิงก์ได้เลยนะครับแบบละเอียดนะครับขอบคุณครับ